สวัสดีครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ววันนี้ก็ มาแนะนำเสียงกลางลากหญ้ารุ่นประหยัดครับ มี3แบบให้เลือกครับแบบแรกงานดิบ ดิบๆไม่มีอะไรมีแต่ตู้ครับเปล่าๆใบละ500 บาทครับ อันนี้ งานดิบคือกันดิบพร้อมแกงครับตัวนี้เอาไปย่างก็สุกพร้อมแกงได้เลย ใบละ600 บาทครับผม ตัวนี้ อันสุดท้ายก็ งานสีพร้อมตะแกรงนะครับ ใบละ700 บาท ค่าส่งใบละ80 บาททุกแบบนะครับ มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังค่ะด้านหลังค่ะ หน้าดูเยอะแล้ว ขึ้นมาวันนี้ ครับฝากไว้ด้วยครับหมอกแมวเซารับผลิตตู้ลำโพง ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงตู้กลางตู้เบส รับผลิตทุกแบบครับฝากไว้ด้วยครับหมอกแมวเซาสวัสดีครับ